สวัสดี 2,300 ท่าน 3,400 มาอีกเรื่อง 5,800 สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลย 7,800 สำบายดี โอ้โอ้โอย อย่ามาทำน่ารักตรง นี้ มันไม่ดีรู้ไหม จ้องตาเธอ ที่ไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกทีสวัสดี10,000ท่านครับขอบคุณหัวใจด้วยนะรักพี่เขียวนะขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงเลยนะครับที่โหวตให้ผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขอบคุณที่เลือกเบอร์22ชุมชนเขียวของเรา กินข้าวกับหมูจุ่มครับ ชื่อปายครับสวัสดีครับ ฮัลโหล ไม่ง่วงเหรอครับนอนหลับบนรถตู้แล้ววันนี้โอ้ขอบคุณแว่น เป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับสร้อยเพชรด้วย ครั้งแรกอะไรไม่ทันเลย ทันแล้วเย้สวัสดีครับ ทันไรครั้งแรกเหรอ วันนี้ขึ้น 4 ทุ่มนะครับเจอกันที่ร้านแรด ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะ ใครอ่ะ จาคะพี่จาคะขอบคุณครับพี่จาคะ ขอบคุณต้มยำด้วย สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ซื้อลอตเตอรี่แล้ว เราจะใบ้หวยทุกวัน ไอ้มันเหล่าขาวเจ้ามันเหล่าสี มันคนละดีกี่เฮาคบกันบ่ได้ดอก มาเด้อขวัญเอ้ยขอท่านไรอยู่นะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย กินข้าวแล้วทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับ ขอบคุณคุณเฟิร์นสกูตเตอร์ด้วย ไปทำบุญวันนี้มีโอกาสได้ไปทำบุญที่ ดอยวัดดอยสุเทพครับที่มีพี่เอาเขาเรียก ระฆังหรือค้องอ่ะค้องใหญ่ๆที่เอาไปถวายอยู่ข้างบนก็ได้มีโอกาสไป รูปไปไหว้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย ถือว่าเป็นการมาเหนือครั้งที่2นะครับถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ รอไปที่อุบลไว้เจอกันนะครับ นาฮักจี นาฮักจีใน Shopee บ่มีขาย อยู่คนเดียวครับ เห็นคนข้างหลังผมเหรอ ไว้เจอกันนะคะ ไว้เจอกัน ช่วงนี้ก็ หนักไปทาง ซ้อมร้องเพลงอ่ะ พยายามฝึกร้องเพลงใหม่ๆอยู่อะ ยังไงก็ ฝากติดตามหน่อยนะครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะ ไว้เจอกันที่หน้าคอนเสิร์ตนะครับทุกคน ช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตเต็มเดือนเลย ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยสนับสนุนเราซื้อบัตรไลฟ์สดบางทีทุกคนก็ไปดูที่หน้างานด้วยยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันที่ชุมพร ได้เสมอครับ เป็น FC มือใหม่เจอปะที่ไหนอะไปไหนมา ตัดผม ยังไม่ยาวเท่าไหร่ เจอกันเดือนหน้าขอบคุณพี่เปิ้ลแมรี่ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เจอกันเพชรบูรณ์เจอกันครับ ขอบคุณพี่แอร์นะครับ เพราะฉันนั้นเดาไม่เก่งและฉันก็เลยไม่ได้ แต่เธอจะมาหลอกหรือว่าเธอจะมารักกัน นี่ มีพี่เมื่อวานมีพี่เอาข่าวมาให้ตัวนี้ ถึงมันจะพลาด นี่ ที่เราได้รับรางวัลนะครับขอบคุณ เฮ้ย เกือบล้ม ห้ามตีคิงแทง ขอบคุณคุณคราทูน ขอบคุณแม่แตงด้วยครับเจอกันนะครับ ที่ร้านแรดเชียงใหม่นะครับพรุ่งนี้เจอกันที่เพชรบูรณ์นะเจอกันกับนุกปายแล้วก็ พี่มะขามแล้วก็โอมพรชนะด้วย นะครับ แล้ววันที่15นี้ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก คอนเสิร์ตหอบฮักขึ้น ดอยขึ้นดอยหรือขึ้นเหนือ ที่มีน้องตามาด้วยนะสุดพิเศษเลยต้องมารอดูว่าตามันจะมาทำอะไร มันจะมานั่งดีดโฟกซองแน่ๆเลยหรือเปล่า ยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องต้าด้วยนะ พรุ่งนี้เพชรบูรณ์ธีมเป็นธีมกาแฟร้านกาแฟนะครับยังไงก็น่าสนใจน่าติดตามนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ผมก็จะได้ทำเป็นบาริสโต้ <laughs> เมษาได้มาเชียงรายเหรอ ต้องรอดูโปรแกรมเมษาอีกทีครับ ขอบคุณกล่องของขวัญด้วยนะเฮ้ยใครอ่ะ โอ้สวัสดีพี่นุ่นนะคะบ้านนุกปลายบินไปด้วยกันสวัสดีแม่หนึ่งครับสวัสดีทุกคนขอบคุณสำหรับ ของเยอะแยะเลยขอบคุณพี่แป้งเปิดด้วยนะครับ เพราะว่าทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอมันก็เบลอกลายเป็นเขา ฉันยังคงมีแต่เขาในรอที่เพชรบูรณ์ มากทมโซนภาคกลางน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับยังไงก็เจอกันนะครับมีที่นครปฐมด้วย นครปฐมเสร็จ แล้วไปไหนต่อ โซนพัทยาก็มีนะมีที่ตำนานพัทยา พี่ออฟพะเยาเจอกันนะครับไม่มีเงินเปย์อะไรเมื่อกี้นะ เอาเสียไปใช่ละ ไม่มีเงินเปย์ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูคอนด้วยกัน ตาม TikTok ตามที่เขาตัดลงได้ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามไลฟ์สดเฮ้ยขอบคุณชิงช้าสวรรค์ครับ คืออะไรอ่ะ ชิงช้าสวรรค์คืออะไรอ่ะ ขอบคุณชิงช้าสวรรค์ จากใครอ่ะ ชิงช้าสวรรค์เมื่อกี้จากใครอ่ะ ขอบคุณแหวนเพชรจากพี่แป้งเปิดด้วยครับขอบคุณ คุณ NN แล้วทุกๆด้วย คาร์ทูน ฉันก็ลืมว่า เธอจะมาหรือว่าเธอจะรักกัน ก็ สำหรับรางวัลที่ได้รับคือมันสุดยอดของเหนือความสุดยอดแล้ว รางวัล ที่เราไปรับอยู่สยาม แล้วเราได้เดินพรมแดงด้วย คือขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่ๆทุกคนเลยที่คอยผลักดันพวกเรามาครับช่วยโหวต แล้วก็ให้กำลังใจ กันตลอดเลย คือมันเป็นเรื่อง ที่เหนือความคาดหมายว่า ปายคนนี้จะได้มา รับรางวัลมา ได้รับรางวัลในงานที่ใหญ่ๆแบบนี้ แล้วที่สำคัญเลยมีพี่ๆไปให้กำลังใจมากเลย แต่เราไม่สามารถเข้าไปในงานกันได้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันเสมอมาเลยนะครับ ไปดูของไปรูปของมาแล้วครับ ของ อยู่ที่ วัดดอยสุเทพนะครับ ทั้งสองคนเก่งมาก ขอบคุณมากๆครับ บ้านเรามีแมวนะเหรอ ผมมาไลฟ์ให้หายคิดถึงเฉยๆ เพราะว่าผมคิดถึง เพราะว่ามันเพิ่งว่าง เพราะว่าทุกครั้งที่มางานใช่ไหม มาถึงมันก็ดึกแล้วอ่ะ เราก็ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รีบออกไปเลย มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่าง แต่วันนี้เรา มีเวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง เหมือนกันนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณนานาด้วย ฟ้า โอ้ พี่นุ่น ขอบคุณครับพี่นุ่น พี่นอนอ พี่นุ่นนน สำหรับหัวใจเมื่อกี้นะครับ คืนนี้ติดภารกิจไม่ได้ไป นะ ไว้ว่างมาเจอกันนะครับ ทางโซนภาคเหนือ คืนนี้ขึ้นประมาณ4 ทุ่มครับ เจอกันครับ สวัสดีทุกคน ค้างเหรอ ขอบคุณเงินจากแม่ออนกุ้งเทมปุระด้วยนะครับ เฮ้ย เอ้ย ตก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 เฮ้ย แม่ล่าส่งดอกไม้ที่เป็นอันนี้ให้ด้วย ขอบคุณนะครับ สวัสดีพี่ละไมด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลย ไม่ค้าง ไปถึง4 ทุ่มไม่ได้ ต้องไปอาบน้ำก่อน ไลฟ์บ่อยๆนะคุมปาย จะพยายามไลฟ์บ่อยๆนะ ให้ถึงที่สุด อยากให้พี่ปายมาจังหวัดแพร่ ได้ มีโอกาสอยากไปเล่นทุกจังหวัดเลย เสื้อเขียวหมดแล้วอ่ะ หอบมามันหมดแล้ว เหลือแต่เสื้อสีขาว รับปริญญาถ้าไม่เลื่อนก็น่าจะเป็น ปีนี้นะ แต่ถ้าเลื่อนออกไปก็คงเป็นปีหน้า ขอบคุณรถตุ๊กๆจากแม่ออนด้วยนะครับ จบมาไม่ใช่จะ3 ปีแล้วเหรอ ยังไม่ได้รับปริญญาเลย รับแต่ดอกไม้ครับ เมื่อไหร่จะมาอุตรดิตถ์ยังเลยครับ ขอบคุณรถตุ๊กๆจากใครเมื่อกี้ ดูไม่ทันเลย พูดเหมือนยอดผา ลูกชายไปเอง มานครปฐมบ่อยๆ นครปฐมมีวันที่17นะ เฮ้ย ขอบคุณพี่เบลยิ้มด้วย พี่เบลยิ้มนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ พี่เบลยิ้มชาไข่มุกของเรา สร้อยเพชรก็มา เฮ้ย จีน่า จีน่า ขอบคุณสำหรับช้างด้วยนะครับ จีน่า ใช่ปะ อ่านถูกไหม พี่ไปพี่ไม้เห็นครับ คิดถึงนะ ไหนพ่อล่ะครับ พ่อล่ะครับคืออะไร ก้อนคำอยู่บ้านครับ ก้อนคำอยู่บ้านกับน้า โอ้ จีน่า จีนันเหรอ ขอบคุณช้างอีกตัวนะครับผมครับ ขอบคุณพี่ยุ้ยด้วย ขอบคุณทุกคนเลย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ขอบคุณหัวใจ ดอกไม้ด้วยนะคะ ขอบคุณครับพี่ละไม 304 มาปาจีนไหม 304 คืออะไรอ่ะ ร้านเหรอ คิดถึงเช่นกันนะครับ สำหรับคอนบาทหนึ่งก็สามารถสั่งจองได้แล้ว ผมก็ร่วมเดินทางมากับทุกคนเลย เอ้ย ขอบคุณสำหรับรถตุ๊กๆด้วย ปายก็ร่วมเดินทางมากับทุกคนเลยนะ ปายก็สมัครเองเหมือนกัน บาทหนึ่งอะ ตอนนั้นที่ระบบมันเลิกกดจะสั่งซื้อมันก็รอสักครู่รอสักครู่แล้วก็กดกดกดอยู่หันละ <laughs> พอจะได้จริงๆก็ไปได้ตอนตีสี่ ยังไงก็ฝากด้วยนะ ไลฟ์บาทหนึ่ง ทดสอบระบบของเราครับ แต่โชว์เราก็จะทำเต็มที่มีทุกอย่างเหมือนกับ โอ้ยขอบคุณสำหรับแว่น มีทุกอย่างเหมือนกับคอนบัตรละ500ครับ เพราะว่าเราจ้างคอตูมจ้างทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ หมดไป3บาท ผมหมดไป2บาท จ่ายไปแล้วใช่ไหม จ่ายไปแล้ว เอ้า ทำไมมันกดเข้าไม่ได้ อ้าว จ่ายไปอีก จ่ายไปรอบที่2ถึงเห็นว่ามันต้องกดไอ้ที่มันเป็นรูป อะไรเขาเรียกอะไร รูปกล้อง แล้วก็กดเข้าไปเข้าชมใช่ไหม มันถึงจะได้ เข้ากลุ่มแล้วนะ ทุกคนเข้าหรือยัง รอเข้ากลุ่ม เพิ่งได้เข้ากลุ่ม ไว้เจอกันนะครับทุกคน พักผ่อนเยอะๆเช่นเดียวกันนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้ อากาศแปรปรวน หนาวบ้างร้อนบ้างฝนตกบ้าง ช่วงนี้ก็ฝึกร้องเพลงไปเรื่อยๆครับ ฝึกออกเสียงให้ชัด มันจะเห็นไหมว่าปายจะเปลี่ยนการจับไมค์ใหม่ ถ้าทุกครั้งเวลาจับไมค์จะจับแบบนี้ ไม่ได้ นี่เวลาจับไมค์แต่ก่อนจะจับแบบนี้ มันทำให้เราเปิดปากไม่กว้าง ก็เลยจับแบบนี้ มันจะได้อ้าปากได้กว้างๆ แล้วคำมันจะชัดขึ้นคุณครูบอก ลองทดสอบไปเรื่อยๆครับ มาเชียงรายตอนไหน ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ เชียงรายยังไม่รู้เลยครับ ครีมขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นุ่นด้วย เพราะฉันนั้นเดาไม่ขอบคุณตุ๊กตุ๊กจากพี่ออยด้วยนะครับ เห็นครับเป็นพี่มาเห็นนะ โอ้เรือยอจากพี่นุ่น ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ใช่ต้องลองฝึกพูดแบบอ้าปากกว้างๆเหรอ การเจอกันครับ อู้เหนือ อู้เหนือ การบ้าน ไม่ได้ เดี๋ยวต้องลองอีก มาระนอง ลำพูน มีคำถามเลย ถ้าปวดหลัง ถ้าปวดหลัง ถ้าปวดหลังใครปวดก่อน พามพาม ถ้าปวดหลังใครจะปวดก่อน ก็ปวดหลัง ปวดก่อนก็ต้องปวดก่อนไง ถ้าปวดหลัง ใครจะปวดก่อน เราเองหรือเปล่า เราปวดก่อนเองไง มันเป็นหลังของเราใช่ไหม แล้วเราปวดหลัง ก็เราปวดก่อน ไปทำงานก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันทุกคน วันนี้เจอกันที่ร้านแรกนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่เพชรบูรณ์ แล้วก็วันที่15เจอกันที่ เมย่าเหรอ น่าจะใช่ที่มีน้องต้าไปด้วยนะ ยังไงก็ฝากคอนของพวกเราด้วยนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณอ้อมด้วย อ้อมอายะ ออม ออม แย่ พรุ่งนี้สอบ